สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเครื่องมือตัวหนึ่ง ที่บอกเลยว่าอาจจะเปลี่ยนวิธีการทำงานของหลาย ๆ คนไปเลยก็ได้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของ workflow automation หรือระบบอัตโนมัติ ที่จะมาช่วยปลดล็อกเราออกจากงานซ้ำซาก แล้วก็เปิดโอกาสใหม่ ๆ ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังของ AI ครับ สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันตั้งแต่ว่า n แปด n เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันไปเชื่อมกับพวก AI ต่างๆ ได้ยังไง จากนั้นจะลองพาไปดูไอเดียการสร้างโปรเจกต์จริง ๆ ที่ทำเงินได้ด้วยนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการมองไปข้างหน้าว่า อนาคตของเจ้าเครื่องมือตัวนี้จะเป็นยังไงครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย มาดูกันว่า n แปด n เนี่ยมันจะเข้ามาช่วยให้ชีวิตการทำงานเราง่ายขึ้นได้อย่างไงบ้าง เคยเป็นกันไหมครับ แบบว่าในแต่ละวันเนี่ยเวลาของเรามันหมดไปกับงานเดิมๆอะครับ งานที่ต้องทำซ้ำไปซ้ำมา ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์คอนเทนต์ลงโซเชียล การตอบคำถามลูกค้า หรือว่าการจัดการข้อมูลอะไรพวกนี้ เชื่อว่าเป็นปัญหาที่หลายคนน่าจะเจอกันอยู่ทุกวันเลย และนี่แหละครับ คือคำตอบของเราในวันนี้ n แปด n มันคือเครื่องมือที่ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อสร้าง workflow อัตโนมัติโดยเฉพาะเลย มันจะเข้ามาจัดการงานน่าเบื่อพวกนั้นให้เราทำให้เราเนี่ยมีเวลาเหลือๆ ไปโฟกัสกับงานที่มันสำคัญกว่า สร้างสรรค์กว่าได้นั่นเอง และถ้าใครกำลังคิดว่า เฮ้ย มาเริ่มตอนนี้มันจะช้าไปหรือเปล่า ผมบอกเลยว่าไม่ช้าครับ เพราะว่าเราเนี่ยกำลังยืนอยู่ตรงจุดเริ่มต้นของยุคที่เรียกว่า AI agent เลยนะ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ มันเหมือนเรามีผู้ช่วยดิจิทัลส่วนตัว ที่เราแค่สั่งงานไปปุ๊บ มันก็จะวิ่งไปจัดการประสานงานกับเครื่องมืออื่นๆ ให้เราจนเสร็จสรรพเลย เพราะฉะนั้นการกระโดดเข้ามาเรียนรู้ตอนนี้เนี่ยคือการก้าวนำคนอื่นไปข้างหน้าแน่นอนครับ เอาละครับ มาถึงจุดที่ผมว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยนะ คือพลังที่แท้จริงของ n แปด n เนี่ย มันไม่ได้อยู่แค่การทำงานอัตโนมัติอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือความสามารถในการเป็นเหมือนเออศูนย์กลางที่เชื่อมเครื่องมือดิจิทัลแทบจะทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกันได้เลย ซึ่งตรงนี้แหละครับที่มันจะเปิดโอกาสให้ใคร ๆ ก็สามารถสร้างระบบ AI ของตัวเองขึ้นมาได้ คือมันเชื่อมได้แทบทุกอย่างจริง ๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน Instagram Facebook YouTube TikTok หรือจะขยับไปที่ฐานข้อมูลระดับองค์กรอย่าง Supabase PostgreSQL ก็ได้ ที่สำคัญคือพวกโมเดล AI สุดล้ำอย่าง Google Gemini ChatGPT Grok ไปจนถึงพวก Open Source อย่าง Ollama ที่ให้เราโหลดโมเดลมารันบนคอมพิวเตอร์ของเราเองได้ฟรี ๆ เลย คือ n แปด n เนี่ยสามารถร้อยเรียงทุกอย่างนี้เข้าด้วยกันได้แบบโอ้โห น่าทึ่งมาก ทีนี้คำถามสำคัญที่หลายคนอาจจะสงสัยก็คือ แล้วแบบนี้ n แปด n จะมาแทนที่การเขียนโค้ดเลยหรือเปล่า คำตอบก็คือ ไม่ใช่ครับ แต่มันคือการทำงานร่วมกันมากกว่า มันเหมือนเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราเห็นภาพรวมของระบบได้ชัดขึ้น แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่อยากจะก้าวเข้ามาในโลกของ AI โดยที่ไม่ต้องไปเริ่มจากศูนย์ แล้ววิธีการรัน เอ็น แปด ล่ะ ก็มีให้เลือกหลายแบบเลยครับ จะรันบนคอมพิวเตอร์ส่วนตัวของเราเองเลยก็ได้นะคะสำหรับทดลองเล่น หรือถ้าอยากให้มันทำงานตลอดเวลาแบบประหยัดไฟ ก็ใช้คอมพิวเตอร์จิ๋วอย่าง Raspberry Pi ก็ได้ หรือถ้าเอาสะดวกสุดๆเลย ก็ไปใช้บริการบนคลาวด์เลยครับ เสถียรไม่ต้องดูแลเอง เอาละครับ ทฤษฎีมาพอสมควรแล้ว ทีนี้ถึงเวลามาลงมือทำกันจริง ๆ แล้วครับ เรามาลองดูโปรเจกต์ AI แรกกันเลยดีกว่าว่า มันจะง่ายแล้วก็ทรงพลังขนาดไหน โปรเจกต์แรกที่เราจะดูกัน คือการสร้างแชทบอทส่วนตัวครับ ง่ายมากๆเลยนะฮะ แค่ สาม สเต็ปเอง คือ หนึ่ง. ตั้งตัวรับข้อความเข้ามา สอง. เชื่อมกับ AI agent เพื่อบอกว่าให้มันทำอะไร และ สาม. ก็คือเชื่อมกับสมองของมันอย่างพวก Google Gemini เพื่อสร้างคำตอบกลับไป แค่นี้จริง ๆ ครับ จบเลย โอเค มาดูโปรเจกต์ที่ สอง กันบ้าง อันนี้จะ Advanced ขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง แต่ว่าจะทำให้เห็นภาพการใช้งานจริงได้ชัดมาก ๆ เลยครับ เราจะสร้างระบบที่มันคิด prompt ภาพเอง แล้วส่ง prompt เนี่ยไปให้ AI สร้างภาพขึ้นมา จากนั้นก็ดาวน์โหลดภาพกลับมา แล้วก็ปรับขนาดให้มันคมชัด ความละเอียดสูง พร้อมเอาไปขายต่อได้เลย ที่พีคคืออะไรครับ ทั้งหมดนี้มันทำโดยอัตโนมัติ คือเราแค่กดปุ่มเดียว หรือจะตั้งเวลาให้มันรันทุกวันก็ได้ แล้วมันก็จะทำงานให้เราเองเลยครับ แล้วพอมันทำสำเร็จออกมาเป็นภาพแรกได้เนี่ยนะคะ โอ้โห ความรู้สึกมันสุดยอดมากครับ เพราะนี่มันคือการที่เราได้สร้าง AI ขึ้นมาใช้งานเองจริง ๆ เป็นก้าวแรกที่สำคัญมากเลยนะคะ ในการเข้าสู่โลกของ Automation ทีนี้พอเราสร้างระบบอัตโนมัติเจ๋งๆ แบบนี้ได้แล้วคำถามที่ตามมาทันทีเลยก็คือ แล้วแล้วจะเปลี่ยนมันเป็นเงินได้ยังไงล่ะ ใช่ครับ มาถึงส่วนที่ผมว่าหลายคนน่าจะรอคอยกันอยู่แล้ว แล้วก็มีข่าวดีมาก ๆ มาบอกด้วยครับ คือ Google เนี่ยเขาให้เครดิตฟรี ๆ เลยนะคะ ถึง สามร้อย ดอลลาร์ หรือก็ประมาณหมื่นกว่าบาทสำหรับผู้ใช้งานใหม่ เอาไปทดลองใช้บริการ API ต่าง ๆ ของเขาได้เลย นั่นก็หมายความว่าเราสามารถเริ่มต้นสร้างโปรเจกต์พวกนี้ได้ โดยที่แทบจะไม่มีต้นทุนเลยครับ แล้วจะทำเงินจากมันยังไงได้บ้าง โอ้โห มีหลายทางเลยครับ ตั้งแต่เอาภาพที่ AI มันสร้างอัตโนมัติเนี่ย ไปลงขายในเว็บ stock photo อย่าง Adobe Stock หรือจะล้ำไปกว่านั้น คือสร้างช่อง YouTube อัตโนมัติที่เล่านิทานได้เองเลย หรือจะรับงานก็ได้นะคะ รับทำคอนเทนต์โพสต์ลงโซเชียลให้ลูกค้า หรือสร้างแชทบอทสำหรับธุรกิจต่างๆ ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยเป็นไปได้จริงด้วย n แอท n ครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยนะคะ คือ workflow ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย มันไม่ได้แค่ทำงานแทนเราเฉยๆนะครับ แต่มันกำลังสร้างสินทรัพย์ให้เราอยู่ สินทรัพย์ดิจิทัลที่มีมูลค่าจริง ๆ เป็นภาพที่เราเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมที่จะเอาไปต่อยอดสร้างรายได้ได้ทันทีเลย เอาละครับ เราเดินทางมาถึงคำถามสุดท้าย แต่เป็นคำถามที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ แล้ว เอ็น แปด เอ็น เนี่ย มันดีพอมันพร้อมสำหรับการใช้งานในระดับ Production จริง ๆ จัง ๆ แล้วหรือยัง ผมเชื่อว่านี่เป็นคำถามที่หลายคนคงสงสัยอยู่ในใจ โดยเฉพาะคนที่มองไปถึงขั้นที่จะเอาไปใช้ในธุรกิจ หรือสร้างเป็นบริการที่มันต้องมีความเสถียรสูงๆ ใช่ไหมคะ และคำตอบจากแหล่งข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเขาก็ให้มาแบบตรงไปตรงมา แล้วก็น่าคิดมากๆเลยครับ เขาบอกว่ายังยาก แต่ว่าเป็นไปได้ โห คือเป็นการยอมรับแบบแมนๆเลยนะคะว่า มันยังมีความท้าทายอยู่ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นไปไม่ได้เลยซะทีเดียว แต่ประเด็นสำคัญที่ต้องมองควบคู่กันไปเลยก็คือ พลังของ n อ แปด เนี่ย ส่วนหนึ่งมันมาจาก community หรือชุมชนผู้ใช้งานทั่วโลกที่แข็งแกร่งมากๆ แล้วก็โตเร็วแบบก้าวกระโดดเลย ซึ่งตรงนี้แหละครับที่เป็นเหมือนเครื่องการันตีว่าตัวโปรแกรมเนี้ยจะถูกพัฒนาถูกปรับปรุงอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นอนาคตของมันเนี่ยสดใสมากๆครับ และสุดท้ายนี้จริง ๆ ครับ ผมอยากจะขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่ผมว่าสำคัญที่สุดเลยนะ คือพอได้เห็นความเป็นไปได้ทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย workflow แรกที่จะถูกสร้างขึ้นมามันคืออะไร ความเป็นไปได้มันไม่มีที่สิ้นสุดจริง ๆ ครับ และทุกอย่างมันเริ่มต้นจากไอเดียแรกของเรานี่แหละครับ